คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยกับเกมโรม่าแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราจะมาต่อยอดกันนะครับโอเคครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยส่วนช่องใหม่ๆที่ผมทำหรือช่อง YouTube ที่ผมทำอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยก่อนอื่นเราก็จะมาเปิดเทเบิลแล้วก็กดกันแบบยาวๆคือการไล่เบ็ดขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะต่อยอดกันได้หรือเปล่านะครับโอเคครับเปิดแรกมา33อย่างสวยงามแล้วไหลไป2 combo โอเคมาครับอย่างนี้ชิงได้สวยเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเลยแล้วกันครับผมเปิดแรกอย่างนี้สวยเปิด2เปิด3ยังไงเรา2 combo เหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่ารอบที่แล้วละกันครับผมมาแบบเบาๆลุ้นกันแบบยาวๆเลยนะโอเคช็อตนี้มาอีก4แถวครับ24บวกมาจะ โอ้ดูไปเรื่อยๆเลยมา ขอแบบ5แถวแจ่มๆ5แถวสวยๆให้สักช็อตหนึ่งก็จะดีมากเลยนะ แล้วลุ้นรอบต่อไปครับ3แถวเบาๆโอเค2 combo ลุ้นขวานช่องแรกยังไงไม่เข้าครับผมไม่เป็นไรลุ้นกันต่อไปครับผมตอนนี้ต่อยอดได้มา20กว่าบาทแล้วเราจะต่อยอดเพิ่มขึ้นไปอีกได้ไหมตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันสักนิดหนึ่งนะครับมาครับผมเบาๆที่3แล้วรอบต่อไปยังไงครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม bet ขึ้นไปตอนนี้ดูกันตรงนี้ไปก่อนมาครับตอนนี้ปา15สักนิดหนึ่งลองวัดดวงกันขึ้นมา เดี๋ยวหาว่าผมไม่ใจเล่นสูงๆอีกโอเคตอนนี้มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะต่อยอดสำเร็จกันหรือเปล่ามาช็อตนี้1 combo แล้วไหลไป2 3ไม่ตามครับผมเพราะติดอยู่โอเค มาลุ้นกันต่อครับ แล้วช็อตนี้ยังไง โอ้โหเงียบไปครับผมมงกุฎขาด2ช่องแรกอีกนิดเดียวก็จะติดแล้วจังหวะนี้ครับผมมา30อย่างสวยงาม4แถวมาแบบสวยๆเลยนะ โอเคลุ้นกันต่อครับ จังหวะนี้30เลยมา45เลยแล้วกันครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมวัดใจวัดดวงกันสักนิดหนึ่งแล้วจัดมา2 combo อย่างนี้โลช่องแรกเรียบร้อยครับผม4แถว2ชุดจัดมา90โอ้โหอีก1ครั้งมงกุฎลายตั้งมาสวยมากเลยนะจัดมา120ครับผมเปิดครั้งนี้แล้วก็เปิดรอบต่อไปเงียบไปครับผมแล้วก็ ยาวๆไปเลยแล้วกันถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วจังหวะนี้ถ้าระหว่างที่เราพัมอยู่ก็มี5แถวเข้ามาทันทีครับอย่างสวยงามครับผมต่อยอดมาแล้ว100 บาทดาวโหโลสักอันหนึ่ง ไม่เข้าเลยครับถ้าโลลงนี้ big win แน่นอนแต่เสียดายนิดเดียวก็คือไม่มานะท่านผู้ชมโอเคลุ้นกันต่อครับหวังว่าจะมีโบนัสให้สักครั้งหนึ่งจะมีหรือเปล่านะตอนนี้ก็ต้องมาเอาลุ้นกันหน่อยครับเอาใจลุ้นกันสักนิดหนึ่งละกันโอเคครับผมลุ้นกันต่อครับผมตอนนี้อยู่ที่ 1,200 ต่อยอดมาแล้วได้200นะผมก็ถือว่าดีครับดีกว่าไม่ได้แล้วลุ้นกันต่อไปอย่างนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยและรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับมาครับผม1 combo จัดไปเบาๆตอนนี้เล่นมาแล้ว3นาทีจะเข้า4นาทีแล้วนะครับมาครับรู้สึกว่าเบาๆสักนิดหนึ่งมาเราจัดหนักกันหน่อยนะเพิ่มขึ้นมาสัก75นะตอนนี้นะปัจจุบันนี้ เป็นการไล่ bet ขึ้นไปครับผมถ้าไม่เข้าทีเข้าทางเราก็จะลดนะโอเคงั้นเราจะไปต่อกันเรื่อยๆมาครับผม3แถวเบาๆแล้วไม่มี combo มาเลยเฮ้ย จัดต่อหน่อยสิมาอีกหน่อยสิ จาก200หายไปไหนหมดเนี่ยลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ มาครับผมตอนนี้เลขวิ่งอยู่ที่500ผมจะขอกดดูเลขด้วยนะโอ้โหตกมา100หลัก10เดี๋ยวรอ ลองดูมาดิครับผมเบาๆโอเคครับ ขอสวยๆกว่านี้ได้ไหม big win สักรอบก็ยังจะดีมากเลยนะ แต่ไม่รู้จะมาให้หรือเปล่าโอ้โหอาการเงียบเริ่มดูดกลับหมดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันไม่สวยเลยนะท่านผู้ชมอย่างนี้ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยครับผมกระทืบไลค์ให้ผมสักนิดนึงช่วยแชร์คลิปด้วยแล้วก็กดติดตามช่องเปิดการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าอาการเกมเริ่มจะดูดเราจะมา ต่อยอดหรือว่ามาลดยอดกันแน่อันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันสักนิดนึงครับและลุ้นกันรอบต่อไปเลย มายังไงครับผมรอบนี้วาวไปตอนนี้เลขวิ่งอยู่ประมาณ400ครับผมจะขึ้น400แล้วอีกนิดเดียว400เป็นที่เรียบร้อยครับณปัจจุบันนี้เหลือแค่500ครับผมตอนนี้ของเราจากหายจาก900เหลือแค่400ไม่รู้ว่าจะเพิ่มกลับมาหรือเปล่าอันนี้เอาใจช่วยกันสักนิดหนึ่งครับ มาขอดูแบบแจ่มๆช็อตนี้แหละ โอ้โหเงียบไปครับผม อ้าวแล้วยังไงล่ะครับโบนัสเข้าอย่างนี้ก็สวยสิไอ้น้องบอกเลยว่าต้องฟันให้โดนสักทีแล้วมั้ง bet ที่75เราจะฟันกันโดนหรือเปล่าครับผมมาลุ้นเอาไปพร้อมกันเลยจัดไปครับ1อ้าวดาบคู่ยังไงโอ้โหหลบได้ครับผมรู้สึกว่าเก่งมากเลยนะตอนนี้ โอ้โหเป็นโล่สงสัยน่าจะร็อกครับผมมาครับ224ครับผมจัดมาแบบเบาๆ แล้วเลือกสายครับ เป็นโลอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ขึ้นมา450ครับก็ถือว่าได้อยู่นะลุ้นกันต่อไปครับผมจะมีอะไรพิเศษให้เราหรือเปล่า เอาดบกันเก่งเหลือเกินนะครับ ไปครับรุนกันรอบต่อไปคือรอบสุดท้ายของเรานั่นเองขอตีโดนสักทีจะได้ไหม สิงโตบอกว่าไม่มีวันซะเลยงั้นเราขอกลางเลยโอ้โหเมื่อกี้จะเลือกขวาอยู่แล้วทำไมไม่กดอ่ะโอ้โห เสียดายครับผมได้แค่มา600กลับคืนทุนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราลุ้นรอบต่อไปกลับมาเท่าทุนของเราอีกครั้งงั้นเราไปต่อเลยละกันครับผมมายังไงครับผมรอบนี้โอ้โหขอ big win หน่อยจะได้ไหมสักรอบหนึ่งมาขอ big win มาหน่อย ขอร้องละ big win มาช่วยสักทีสิ เอาแล้วโบนัสเข้าอีกครั้งครับผมโอ้โหฟุกจัดโบนัสรั่วอย่างนี้ก็สวยสิครับได้ฟันสิงโตอีกครั้งหนึ่งได้แก้แค้นขอฟันโดนสักทีขอแก้แค้นได้ไหมขอฟัน เป็นโล่รับมันซะงั้นนะครับอีกนิดเดียวก็จะได้ฟันแล้วถ้าเราเลือกกลางกับขวาแต่พลาดไปนิดนึงครับรอบนี้จะต้องไม่พลาดยังไงล่ะขอหน่อยโอ้โหพลาดอีกแล้วครับ รู้สึกว่าน่าจะล็อกอ่ะไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราต่อยอดได้มาแล้ว400ขอโล่อีกหนึ่งครั้งก็ได้ก็จะเป็น600นะมาครับขอเลือกตรงนี้ปั๊บโอ้โหโล่ทั้ง3เลยครับผมโอ้โหเกือบครับเกือบได้แล้วนะได้มา670กันอีกเช่นเคยครับมาครับผมมารุ้นกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันตอนนี้ต่อยอดมาได้แล้วประมาณเท่าไหร่400นะครับผมโอเคให้500ครับพูดผิดครับผมเพิ่มมาอีก100หนึ่งมารุ้นต่อแล้วจังหวะนี้มา4แถวเบาๆครับผม50ไป75กับ50ก็ถือว่าดีดีกว่าไม่ติดเลยแล้วกันนะตอนนี้ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆหวังว่าจะมีโบนัสมาอีกหรือเปล่าโอ้โหโล่สักอันไหมไม่เข้าครับผมขาดโล่ช่องแรกก็คือ5แถว5แถวมาครับเบาๆสำหรับ5แถวส่วนล่างนะแบบนี้ก็ยาวๆเลยน้อง ลอง150สักนิดหน่อยไหม แบบว่ามันจะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าลองดูนะครับเผื่อจะเข้า แล้วมาครับ200เบาๆแล้วไหลไป2คอมโบอย่างนี้แล้วไหลอีกไหมโอ้โหพลาดไปนิดเดียวครับผมกลับขึ้นมา500กันอีกครั้งกำไรของเราตรงนี้ มาครับช็อตนี้ก็เงียบครับช็อตต่อไปยังไงโบนัสเข้าสักทีจะได้ไหมโอ้โหแจกขวานน่าจะเข้าสักอันนะ ขอ big win สักรอบ big win มาก็คือจบยังไงน้อง ขอ big win หน่อยมา อ้าวแล้วยังไงล่ะครับ 1,500 จัดมาดิครับผม big win เรียบร้อยครับผมติด 2,000 แล้วนะตอนนี้โอเคครับผมลุ้นกันต่ออีกแล้วกันขอดูอีกสักพักน่าจะถึง 3,000 ให้เราไหมตอนนี้ต่อยอดขึ้นมาได้ 1,100 เห็นๆมาลุ้นกันต่อเลยแล้วกันครับผมตอนนี้ไหลไปแล้ว2 combo ขออะไรแบบสวยๆให้ถึง 2,000 ไอ้ 3,000 กันหน่อยต่อยอดได้ 2,000 ก็ถือว่าสวยจะถึงไม่ถึงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งมาครับผมตอนนี้ก็วัดใจกันหน่อยอ้าวมาครับ 150 แบบเบาๆ แต่เราเล่นที่ bet 150 ก็ถือว่าเท่าตัวถือว่าสมบูรณ์สมแบบนะ มาครับ จะมีฟุกโบนัสเข้าอีกหรือเปล่า เมื่อกี้โบนัสติด 2 รอบ ยังไงครับผม 250 ไหลไปถึง 300 ครับผมช็อตนี้ โอ้โห เสียดายขวานไม่เข้านะ งั้นขอดูอีกสักพักแล้วกัน มารอลุ้นกันว่าเราจะแตะ 3,000 ได้หรือเปล่านะ มาครับช็อตนี้รับไปแบบเบาๆครับผม ลุ้นกันต่อเลยครับ มาขอดูแบบแจ่มๆแล้วกันนะช็อตนี้ยังไง มาไม่เข้าครับผมรอบต่อไปมาสิโอ้โหก็เงียบไปอีกรอบครับ ไม่น่าจะเพิ่มมากกว่านี้แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันสักนิดหนึ่งนะครับ มาครับลุ้นกันต่อไป รอบนี้ก็เงียบครับ รอบนี้ว่าไง เงียบไปอีกครั้ง โอ้โห จากได้ 2,000 ตอนนี้ลดไปเรื่อยๆนะ มาครับเบาๆ 100ยังไงล่ะ เฮ้ย อย่าดูดหมดนะ เหลือไว้ให้ถอนบ้าง โอเคครับช็อตนี้มา 900 ครับผม จัดมาแล้วไหลไป 2 combo แล้วก็เข้า 3 combo อีก 1 ครั้งเกือบเข้าครับผม จัดมาอีกครับ 1,000 อีกนิดเดียวครับผม แค่200 แค่200 เองนะครับผม100กว่าจัดมาให้ไหมจะถึง 3,000 หรือเปล่า เอามาครับ 1 combo เบาๆ และไหลไป 2 ครับผมช็อตนี้อ้าวเหลืออีก 100 ครับผมแค่100เดียวครับผม100เดียวเท่านั้นถ้าถึง 3,000 เราจะยุติการเล่นเลยขอได้ไหมครับดูครับ 2,900 แล้วผมตอนนี้จะถึง 3,000 ให้เราไหมมาครับรอลุ้นกันไปเลยโอเคครับผมจะถึง 3,000 หรือเปล่าครับผมไกลแล้วอีกนิดเดียวฝันที่จะเป็นจริงมาขอดูหน่อยซิ 3,000 big win สักรอบ big win อีกสักรอบขอร้อง มาครับ เฮ้ย 3,000 หน่อยมา 3,000 มายังไงครับจะถึง 3,000 หรือเปล่ามาขอหน่อยขอสักครั้ง เชื่อฟังกันหน่อยครับจัดมา 3,000 big win อีกสักรอบ มา super win เลยก็ได้นะผม super win เข้านี่คือจบเกมแล้ว5แถวมาอย่างนี้โอ้โหเสียดายขวานน่าจะเป็นโล่นะสลับกันได้น่าจะดีมากแล้วก็กลับมา 2,600 ครับตอนนี้เหลือ 2,500 ไหลไป1 combo โอ้โหโล่ไม่ตามครับ ขอสวยๆสักช็อตหนึ่งจะถึง5จะถึง 3,000 แล้วเนี่ยขอหน่อยได้ไหมโลมาจัดมาหน่อยเร็ว โอ้โหไม่เข้าครับตอนนี้ก็อยู่แถวๆ 6,000 นะ รอดูสวยๆกันอยู่ครับ แล้วยังไงโลช่องแรกยังรออยู่โลช่องแรกครับ ไม่เข้านะเกือบเข้าครับเกือบสวยแล้วนะขาดโลช่องแรกช่องเดียวครับ อ้าวแล้วโลมาอย่างนี้ถึง 3,000 เป็นที่เรียบร้อยครับผมปิดเกมได้แล้วนะผมโอ้โหไฟกันตั้งนานกว่าจะถึง 3,000 อ้าวลองดูอีก มือมันรั่นนะครับผมโอเคครับผมเราจะปิดเกมเพียงเท่านี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ลิงก์ช่อง YouTube และเพจก็อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะจะได้พลาดกิจกรรมหรือคลิปใหม่ๆที่เราสร้างขึ้นมาส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Models popping bottles.